เคครับผมก็ต้องขอบคุณ Morning วัยรุ่นอเมริกาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องnoisuk ch นะครับผมวันนี้อยู่กับผมเตอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับคนดูวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตใน1ปีนะครับว่า ID ของผม เกลือไปเท่าไหร่นะครับโอเคก็ ID นี้เป็น ID สายฟรีนะแต่ว่าก็เติมไปครั้งหนึ่งตอนโคลาโบ เรียกว่าแค่เติมป้อมนะไม่ได้เติมรูบี้ก็ไปถือว่าเป็นสายฟรีเหมือนกันนะคนดู โอเคมัน ID นี้ก็เริ่มเล่นตั้งแต่โคลาโบอะไรไม่รู้ว่าไปย้อนดูกันได้นะ โอเคนี่ก็เป็น ID ของผมอีกนะแบบปั้นไมค์กับมือเลยนะคนดู โอเคครับมาดูกันว่าปีนี้ผมก็เกลืออะไรไปบ้างนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะต้นปีเมื่อ1ปีที่แล้วก็เป็นโคลาโบเอเลนนะไททันนะ โอเคมาดูกันว่าปีนี้มันเริ่มที่โคลาโบอะไรนะครับต้นปีนะครับมาเปิดด้วยโคลาโบ เปิดด้วยโคลาโบสลามไหมเพราะว่าท้ายปีมันเป็น FS เอเลนนะ Final Season แล้วก็เปิดด้วยนี่โคลาโบริมูรูนะโคลาโบสลามก็ผมเกลือไปนะ ผมก็ไม่ได้ผมก็สุ่มมาตั้งแต่ก็เกลือมันก็ไม่ค่อยโหดด้วยนะ โอเคโคลาโบเดือนถัดไปเป็นโคลาโบเดือน กุมภามีนาเมษานะเมษาเป็นโคลาโบ อาเบโดนะจากเรื่องอะไรวะคุณดูโอเวอร์ลอดไหมโอเวอร์ลอดนะผมก็ได้อาเบโดมาไม่ได้อายนะ ไอตอนนั้นมันก็มีพวก buff ของไอมันเป็นค่าแฝงของ ไอสองตัวนี้นะก็ถือว่าเมื่อก่อนถือว่าโหดนะมันอยู่กลางๆมันถือว่า มันแล้วแต่คนนะก็มาเดือนถัดไปนะครับ เดือน มีนาเมษาพฤษภา เดือนถัดมานะเป็นเดือนของโคโลโบม็อบนะไซโคร้อยผมก็ได้ชิงเงโอะมานะอีกตัวหนึ่งเลกินก็ไม่โหดนะผมก็ไม่สุ่มต่อนะ โอเคก็มาเดือนถัดมาครับเป็นไมกี้กับ ทาเคมิกินะก็เกลือนะผมอยากได้ไมกี้มากเลยนะแต่ว่าก็สุ่มไม่ได้นะโอเค ก็คือ มาเดือนถัดไปครับก็เป็นโคโลโบ เรื่องอะไรวะ สักเรื่องผมจำชื่อไม่ได้มันก็ดังอยู่นะ เป็นเรื่องอันนี้อ่ะ มาสุโคชเทพเนี่ย ก็ได้มาแจ็คนะแต่ว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะก็ถือว่าเกลือ นี่มารอบสุดท้ายนะครับก็คือสิ้นปีเลยก็เป็น ได้เป็นอควากับเมกุมินนะก็ถือว่าแจ่มแมวเลยนะคุณดูก็มานับกันนะว่าปีนี้ผมได้ไปกี่โคโรโบนะ โอเคมานับกันดีกว่าโอเคไปที่ทีมเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกกล่องของแกงนี่ออกไปก่อน ผมได้ในปีนี้ก็เป็น อาเบนโดโอเคชิเงโอ2ละ ต่อมาก็เป็นแจ็คจากโคโรโบมหาศึกคนชนเทพ โคโรโบถัดไปก็อควานะเรื่องล่าสุดเลย แล้วก็ เมงูมินผมได้ไปกี่เรื่องละ1 2 3 4 4เรื่อง 4เรื่อง ผมได้4เรื่องอย่างเนี้ย น่าจะ4เรื่องนะคุณดูโอเค ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ปีนึงมี12เดือนจาก6เรื่องผมได้มา4แปลว่าผมไม่ได้เรื่อง ไมกี้ผมไม่ได้ไมกี้กับ ริมูรูนะผมไม่ได้ไมกี้กับริมูรู ใช่ผมไม่ได้ไมกี้กับริมูรูถือว่าปีนี้ผมก็ดวงดีอยู่นะ นี่ไงริมูรูไม่ได้เลย ปุ๊บไมกี้2คนโบที่ผมไม่ได้ก็2เรื่องอยู่ว่ะปีนี้ เฟี้ยวอยู่นะก็คือคนดูได้กี่เรื่องนะในปีนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาดูหน่อยละกันนะ โอเคมาดูที่เกียร์บ้างนะปีนี้ผมได้เกียร์อะไรไปบ้างนะ มาเกียร์ปีนี้ว่าผมได้อะไรไปบ้างนะ ไอ้ลมจันทราผมก็ได้นานแล้วนะเนี่ยเทียนที่มาผมก็เพิ่งเปิดได้เมื่อวานนะผมก็ไม่ได้คลิปหรอก ก็ไม่นึกว่ามันจะได้นะคนดู เทียนคริสต์มาสนะ ได้มา1ชิ้นนะ7ดาว ชิ้นถัดมานะเป็นเกียร์8ดาว2ชิ้นเป็นเกียร์ของโคโลโบอะไรวะลืมแล้ว มันเป็นเกียร์ของโคโลโบเลยวะสีฟ้าอ๋อไอเกียร์โคโลโบมหาศึกโชกันเทพนะผมก็ได้8ดาวไป2ชิ้นเลยนะ แล้วก็ไอเดือนจันทราผมก็ได้โล่จันทรามานะ ผมว่าปีนี้เกียร์ผมมานะ ก็ได้8ดาวมา2ชิ้น7ดาวอีก1ชิ้นนะ ตอนนี้ได้มา4ชิ้นแล้วนะปีนี้ ไอพวกที่เหลือเป็นเกียร์ฟรีนะ ชิ้นถัดมานะครับ ชิ้นถัดมาก็ได้เป็นสร้อยโอบนะ สร้อยโอบ แล้วก็ไอเกียร์คริสต์มาสนี้ด้วยนะไม่เหลือแต่ปีที่แล้วจำไม่ได้ว่า ได้ประมาณ5ชิ้นนะนี่ได้มาจากโคโล จากเกียร์จันทรานะ ก่อนผมก็ใส่เกียร์ฟรีนะช่วงนี้ก็ยังเป็นเกียร์ฟรีนะ ผมยังขาดแสงมืดอยู่นะคุณดูโอเคมาดูกบกันแล้วกันว่าปีนี้ผมเกลือไปเท่าไหร่นะ มาดูกบ hyper ผมแล้วกัน hyper ไม่มีชนิดนี่กบ hyper ผมตอนแรกมีอยู่60ตัวนะผมก็เอาไปปั้นในนั้นเล่นนะ ไปปั้นนี่ ไอตัวมูลนี่ผมก็ปั้นนานแล้วนะนี่ผมมาปั้นคนนี้สล็อตนะ ไม่เห็นมันโล่งๆดีก็มาปั้นนะโอเค ก็ประมาณนี้นะไอดีผมก็ เดี๋ยวไปดูไอดีถัดไปเลยนะตอนแรกผมมี3ดีนะตอนนี้เหลือ2ละโอเคไปดูไอดีถัดไปเลยละกัน โอเคครับมาต่อที่ไอดีถัดมานะคุณดู ไอดีถัดมาก็เป็นไอดีที่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเกียร์อะไรนะมีเกียร์แสงกับบาล็อกก็ถือว่าเป็น damage แสงในยุคนี้นะก็บวกกับ combo หยุด5วินะแต่ว่าพลาดตรงที่ผมไม่ได้โคโลโบนี้นะ หวังว่า GM จะปล่อยให้ผมนะ ผมก็สุ่มไปเมื่อเช้าก็ไม่ออกเลย โอเคผมก็มีไมกี้นะที่จุดทาวีเหมือนกันนะมาดูกันว่าปีนี้ผมได้โคโลโบอะไรไปบ้างนะ หลายคนอาจจะเห็นแค่หน้านี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าทั้งหมดผมอาจจะได้โคโลโบอะไรนะ โอเคครับมาเริ่มที่ต้นปีเลยนะ มาจบที่ MSDY นะดิมูรูก็ได้เดียโบมา เฮียหนึ่งอะนะ ไอกับเบโดก็ไม่ได้นะ มาได้ชิเงโอะนะ ไมกี้นะ ก็ซากะกับอันนี้ก็ไม่ได้นะแล้วก็เดือนนี้ก็ไม่ได้นะมาดูกันว่าผมได้ไปกี่ตัวนะ โอเคครับปีนี้ผมได้อะไรไปบ้าง มาจิโร่ เดียโบ ชิเงโอะหมดแล้วนะ จาก6เรื่องได้มา3ก็ถือว่ากลางๆวะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะถือว่าดวงกุดไหมว่าคนดู ถือว่าได้คู่เทพมาไม่ได้คู่เทพเดี๋ยวได้ตัวเทพมา2นะ ได้ตัวรองมัน1ผมว่าโคโลโบไอ้นี้มันรองหมดเลยอ่ะมันไม่เฟี้ยวอ่ะมันเท่อย่างเดียวเน้นเท่นะ เน้นโหดนะ ปีหน้าหวังว่าผมก็จะได้ครบทุกโคโลโบนะหวังไว้แบบนี้นะคุณดู โอเคมาดูอะไรเกียร์นะที่ผมได้ในปีนี้ เกียร์ที่ผมได้มาในปีนี้ก็โอ้โหไม่ค่อยคิดมากผมผิดหวังนะ GM นะ GM ดูดิสุ่มไปได้เท่านี้เองอะได้2ชิ้นนะปีนี้ไอ้พวกนี้มาจากปีที่แล้วนะ ที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็คือมาจากปีนี้ได้2ชิ้นนะเสียใจ เสียใจจัดนะ เกียร์ก็ไม่ค่อยมีนะ กระดิ่งก็โอ้โหได้น้อยจัดอะปีนี้ได้มาชิ้นเดียวนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันซีบอย